สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดี ลุงตู่ทิ้งทวน กลุ่มเปราะบางโอนเบี้ยแล้ว 3 เดือนรวดกรกฎาคมถึงกันยายน รวม 23,000 ล้านบาท โดยสามารถรับได้พร้อมกันทั่วประเทศนะคะและสำหรับข่าวดีนี้ก็คือทางสธ.มีการโอนเบี้ยกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นเบี้ยสุดท้ายสำหรับรัฐบาลลุงตู่โดยจะโอนรอบนี้ให้คือ 3 เดือนรวดเลยนะคะ กรกฎาสิงหากันยายน โดยใช้วงเงินทั้งสิ้น 2.3 หมื่นล้านบาทโดยเงินตอนนี้อยู่ที่อปท.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพอถึงวันทางอปท.ก็จะให้ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ ตรงนี้จะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ารัฐบาลลุงตู่จะหมดอายุลงในเดือนกันยายนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเดือนตุลาคมนะคะ เราก็คงจะต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นของก้าวไกลและเพื่อไทย ซึ่งก็คงต้องมาลุ้นกันว่าเบี้ยของกลุ่มเปราะบางจะยังคงอยู่ไหมนะคะ ส่วนเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดก็จะนำข่าวสารนี้มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ และสำหรับข่าวนี้เราก็นำมาจากผู้จัดการออนไลน์ที่ได้มีการแจ้งไว้ว่างวดสุดท้ายยุครัฐบาลลุงแล้วนะจ๊ะ โอนเงิน 3 เดือนรวดเบี้ยยังชีพคนชราพิการเอดส์งบปี 66 ไตรมาสสุดท้าย 1.8 หมื่นล้านหลังจ่ายแล้วครบ 4 งวด 5.1 หมื่นล้าน เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุลง 7,547 อปท.เป้าหมาย 9.2 ล้านราย เบี้ยยังชีพคนพิการและเอดส์ให้กับ 7,540 อปท.เป้าหมาย 1.8 ล้านคนและ 90,000 คนนั่นเองนะคะโดยมีรายงานจากกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้นายสิริพันธ์ศรีกงพลิรองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือสธ.ได้มีการลงนามในหนังสือด่วนแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพื่อแจ้งการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 2566 เงินอุดหนุนทั่วไปประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการ และเบี้ยผู้ป่วยเอดส์งวดที่ 4 นะคะ ก็คือ 3 เดือนด้วยกันได้แก่กรกฎาคม สิงหาแล้วก็กันยา 2566 รวมวงเงินก็คือ 18,654 ล้านบาท ประกอบไปด้วยเงินอุดหนุนโครงการสร้างหลักประกันด้านรายได้แก่ผู้สูงอายุ หรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับ 7,547 อปท.เป้าหมาย 9,213,375 ราย รวมวงเงิน 18,000 ล้านบาทเงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคมให้แก่ผู้พิการหรือทุพพลภาพ ก็คือเบี้ยยังชีพผู้พิการให้กับ 7,540 อปท.เป้าหมาย 1,800,000 ราย วงเงินรวม 4,300 ล้านบาท และเงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนการจัดสวัสดิการทางสังคมแก่ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ก็คือเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ให้กับ 7,540 อปท.เป้าหมาย 79,510 ราย และสำหรับเงินอุดหนุนทั่วไปทั้ง 3 รายการ กรมบัญชีกลางจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพโดยตรงแทนอปท.โดยได้ซักซ้อมแนวทางการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 เงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนสำหรับโครงการทั้ง 3 รายแล้ว ทั้งนี้เฉพาะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 ได้ถูกจัดสรรในงวดที่ 3 เดือนมีนาคม 17,000 ล้านบาท และมิถุนายน 2566 ได้จัดสรรให้กับผู้สูงอายุ 8 ล้านราย วงเงิน 286 ล้านบาท และเพิ่มเติมมิถุนายน 2566 วงเงิน 895,500 บาทใน 43 จังหวัด ขณะที่งวดที่ 2 จำนวน 3 เดือน มกราคมถึงมีนาคม 2566 ก็ได้จัดสรรให้ผู้สูงอายุ 17,000 ล้านบาท ขณะที่งวดแรกตุลาคมถึงธันวาคม 2566 ก็ได้จัดสรรให้ผู้สูงอายุ 17,000 ล้านบาท และก็ให้ผู้สูงอายุทั้งหมด 8,777,456 รายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวสารที่เราได้นำมาแจ้งให้กับทุกท่าน เนื่องจากว่าทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไป โครงการสร้างหลักประกันด้านรายได้แก่ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 งวดที่ 4 จำนวน 3 เดือนนั่นก็คือกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยา 2566 โดยกรมบัญชีกลางเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงขอให้จังหวัดแจ้งการจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง และกำชับให้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ.
2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมรวมถึงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่ต้องนำมาแจ้งให้กับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่ารัฐบาลลุงตู่ได้มีการโอนเงินรอบ 3 เดือนนี้นะคะ กรกฎาสิงหากันยาให้เรียบร้อยแล้ว 3 เดือนรวดเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางอปท.ก็จะให้ทางกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสิ้นสุดที่เดือนกันยายนส่วนเดือนตุลาคมตรงนี้จะเป็นปีงบประมาณใหม่ ซึ่งก็ต้องรอทางรัฐบาลใหม่นะคะ ว่าเขาจะยังคงให้เงินในส่วนนี้อยู่ไหม รายละเอียดถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวทางเราจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ